ฮัลโหล มาพบกับ S S T Chanel ก่อนจะเข้าไปเบิง
อย่าลืมฝากกด
Like, shared, subscribe.
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
ฝากซ่องไม่ซ่องใจเด้อเด้อโอ้ยห่างนอนเก่ง ไปทางนั้นทางบดีก็คือ ทางบดีตี
เตียง
คู่ คู่ ตอนนี้ก็เราจะไปกินข้าวจ้า Day one with my boy จะไปกินอาหารโปรดของเพิ่นก็คือโดดๆเพิ่นมาเทื่อนึง เราจะไปกิน ปูดอง กุ้งดอง เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ร้านเพิ่นเลย เบบี้เอ๋ย เบบี้คิดฮอดแฟนบ่ ไปคิดฮอดเบบี้
ว้าว
เบบี้คิดฮอดแฟนบ่ แล้วเวลาเปิดกล้องอันนั้นแล้วก็บ่เว้า คิดฮอดบ่ ปิดกล้องอ่ะปิดกล้อง <laughs> สัส ย่างย่างไป นั่นก็คือร้านเขาจ้า สวัสดี เอาไปดูต้อง ต้องคอยอยู่ต้องเจ้า ฮายอันนี้ก็คือเจ้าของร้านจ้า รีวิวจอกรีวิวใจ ตอนนี้กะฮอนแล้วนะจ้า ร้านสวัสดี ต่อเมนูมา
อันนี้ก็เป็นเมนูร้านเพิ่นมีหลากหลายเมนู ก็เน้นๆแม่นอาหารทะเล อร่อย
โอ้ยยังถูกกับมันกัน บัว แม่ อืมอร่อย กินปูดองปูใจ อร่อย สด ห้านนี่นะบอกเลยเลยว่า สดแซ่บ มักกินตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ที่เราเปิดห้าน แล้วก็มักแล้วก็มักห้านนี้ที่แบบว่า แรกๆเนาะห้านใหม่มันก็อาจจะถึกปากเขาเนบ่ถึกปากเขาเนแต่ว่า เราบ่ถึกปากเขาเนาะเขาก็ติไป แต่เราก็จะบอกว่า อืม แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาขึ้น ปีนี้ที่มากินนี่ก็น่าจะดุนเติบแล้วเนาะปีเนาะ
บ่มักแล้วก็บ่ต้องมากิน
<laughs> แล้วบอกว่าบ่มักแล้วบ่ต้องมากิน <laughs> แซ่บฮานี่นะ confirm เดี๋ยวเขาจะส่งอันนั้นเขาจะเอารูปหน้าเพจให้ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้ามากินฮ้านเราเลย เป็นอย่างที่อร่อยอ่ะ อืม อร่อย อร่อยอ่ะ ว้าว ก็ ตัวใหญ่ไม่ไหว กองสามพันปี อืม อร่อย กินฮานี่มื้อนี้เบิด ประมาณนี้เนาะ
อันนี้ก็คือเพจห้างเราเด้อสวรรค์เฮาผู้ใดสนใจก็สามารถโทรจองได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ห้านเพิ่นคนหลาย หลังจากที่กินแล้วเนาะก็จะเริ่มงอแงกินทั่วเรียนจ้า
หลังจากที่กินข้าวสวยแล้วก็คือเป็นเวลา สองโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วเขาจะไปใส่ก่อนเพราะว่าเขาต้องได้ไปเบิ่งหนังสี่โมงเลย
สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้า ไปกินกาแฟไป Let's go to กินกาแฟ
ไปที่เซ็นเตอร์
เออไปเป็นเซ็นเตอร์ก็ได้ไป
พอดีเอาจอดรถไปใต้ดินเรารถไปร้านเลย
โอเคโอเค Let's go โรงหนัง เอาไปซื้อปี ซื้อปีเก่ง เรียนแถวตัง อันนี้บอก เอาเข้าไปเนาะ สายเปย์สายเปย์ที่แท้ทรู ล่าสุดแฟนบอกว่า บ้ากล้องว่าสั้น อืม ตอนนั้นน่ะนั่น ล้มกันจะให้ YouTube จ้า YouTube อยู่ใจ ประเทศมาแล้วกะว่าบ้ากล้อง แม่ เขาคอร์ดบ่เต็ม
บ่าวบ่าวป๊อปคอร์นบ่เต็ม บ่บ่หยอก กินบ่หมดด้วยเลยนะ
โอเค เข้าไปเบิ่งหนังประมาณฮอบสิบห้าโมงไปเดียว
ออกไปครับ
อ๋อ เอ้ามันก็เป็น B กับ C อ๋อ C C แล้ว
อย่าลืมฝากกด
Like, shared, subscribe.
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
แม่มักหนังอันนี้ อวตารสองว่าซ่าแม่